สวัสดีครับอยู่ผมเอเด็กครับผมอยากจากช่อง YLG Caster นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ้ยไม่ใช่เล่นหรือว่า Reaction My Hero Academia ภาค 5 ที่กำลังจะออกมาแล้วครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยไป มาแล้วเดกุ การเป็นฮีโร่ที่แท้จริงศึกระหว่างอะไรห้อง A ห้อง B เอ้ยเอาไหม เอาใครใครเอาใครใครไม่รู้จักนะครับ ทุกคนตอนนี้คลิปสั้น ๆ นะครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โห ห้อง1 A vs ห้อง1 B การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เดกุผมมองไม่ค่อยเห็นตัวอะไร อันนี้บาคุโกใช่ไหมถ้าเกิดจะไม่ผิด นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมารัวเกิน มารัวเกิน นี่ครับเดกุ พวกเราต้องชนะยูฮู All for one ยูฮู บาคุโก TK TK อะไรล่ะ อะไรนะเขา โทโรกิอะ เมื่อกี้เพิ่งโผล่ออกมา โอเค มาแล้ว โอ้โห Dark Shadow Dark Shadow นี่เป็นสิงโตใช่ไหมแต่จะไม่ผิดเมื่อกี้ อันนี้อะไรอะไรนะจำไม่ได้หุ่นยนต์ดูมานานแล้ว อันนี้เดกุ การปลดปล่อยพลัง One for All มาแล้วครับทุกคน นี่คือผู้สืบทอดพลัง One for All นะครับ และก็พลังที่กำลังฟื้นขึ้นมาเหรอ เดกุนายกำลังทำอะไร เดกุ
คลิปโคตรสั้นเลย YLG Caster จริงด้วย
เอาแค่นี้แหละดีออก
There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell